ทีแรกอะผมเห็นฟางก้อนๆเนี่ย
ครับผม
เราไม่คิดเลยว่าเอาขึ้นมาใหญ่ๆอย่างนั้นอะแล้วมันจะหนัก
ก้อนหนึ่งไม่ขาดสิบแปดโลแน่นอนเลย
ก้อนละสิบแปดโลเหรอโอ้โหทั้งหมดกี่ก้อน
ครับผม คันละห้าร้อยสิบก้อนครับวันนี้
ปกติเราวิ่งจากไหนไปไหน
เส้นอยุธยามั่งวิ่งชัยนาทมั่งครับ
ครับ ชัยนาทมาสระบุรี
มามาสระบุรีครับ
อยุธยามาสระบุรี
ครับ
สวัสดีครับผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆมาชมรถคันนี้เลยเป็นรถขนฟางนะต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยผ่านจังหวัดสระบุรีนะครับอาจจะเคยเห็นกันบ่อยมากๆนะครับกับรถที่เป็นลักษณะนี้นะจริงๆรถวันนี้นะครับที่เราจะมาสัมภาษณ์กันเนี่ยเราจะมาดูกันว่าเขาทำอะไรไปบ้างนะครับกับการที่บรรทุกฟางเยอะขนาดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยเป็นลักษณะของอ่ารถคอกนะที่ปกติเราก็จะเคยเห็นกันอยู่แล้วแต่คันนี้เนี่ยจุดพิเศษคือเขามีตัวลากด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็บรรทุกเยอะมากๆนะครับวันนี้เรามาถึงจังหวัดสระบุรีเลยครับเพื่อที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญผู้ที่เขาคลุกคลีอยู่กับวงนี้เลยแล้วก็ขับจริงใช้จริงนะครับเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของรถกันเลยดีกว่าไปครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อวัฒนาแก้วกล้าครับชื่อเล่นชื่อเอ็มครับ
อ่าพี่เอ็มเหมือนผมเลย
ครับผมครับผม
นะครับพี่เอ็มจริงๆอ่ะเรามาโซนสระบุรี
ครับผม
เราก็จะเห็นรถแบบเนี้ย
ครับ
บ่อยมาก
ครับผม
จริงๆแบบนี้เขาเรียกว่ารถอะไรยังไง
รถบรรทุกฟางครับ
ข้างหน้ามันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นรถคอก
ใช่เป็นรถคอกครับแต่ข้างหลังเป็นเทรลเลอร์พี่
ถูกไหม อ๋อข้างหลังเป็นเทรลเลอร์ที่เราต่อเองใช่ปะ
ครับผมครับต่อเองครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ารถเราเนี่ยจริงๆต้องมีการ modify อะไรบ้าง
ของผมเป็น All New เครื่อง สามพัน ครับแต่ว่าผมมีกล่องมีหัวฉีดมีปั๊มมีเทอร์โบครับ
อ่า มีกล่องหัวฉีดปั๊ม
เทอร์โบครับ
เทอร์โบ
ครับผม
แล้วอย่างพวกเรื่องระบบส่งกำลังพี่
เกียร์เดิมมันเป็นของ วี จี เอส ครับแต่ตอนนี้ผมใส่เป็น
ครับ
หนึ่งจุดเก้า ครับหก speed
เป็น หนึ่งจุดเก้า
ครับผม
อ้าวปกติเราจะเห็นรถแข่งเขาจะใช้เป็นเกียร์
ครับ
วี จี เอส กัน
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงใช้เป็นเกียร์ หนึ่งจุดเก้าพี่
หนึ่งจุดเก้า เวลาออกตัวออกจากทุ่งออกจากที่ขึ้นฟางครับเกียร์หนึ่งมันรอบมันได้พี่
ฮะ อ๋อ
แล้วหก speed เวลาเราวิ่งเกียร์หกรถเปล่ากำลังมันวิ่งได้ครับมันลอยลำ
อ่า ของพี่เนี่ยก็มีการเปลี่ยนเทอร์โบอันนี้คือเป็นสเต็ป
ครับผม
เอฟ ห้าสิบห้า
ครับผม เอฟ ห้า ครับ
ถูกไหมก็คือทำเครื่องแรงมาระดับหนึ่ง
ครับผม ครับ
นะครับเกียร์มีการเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วครับ
แล้วในเรื่องของตัวคลัตช์ตอนนี้เราใช้เป็นคลัตช์ตัวไหน
ผมใช้ของ BRC ครับสิบหกก้อนครับ
เป็น BRC อ๋อเป็น BRC สิบหก ก้อน
ครับผม
นะครับแล้วเวลาเราลากเยอะขนาดนี้พี่กำลังมันพอไหมกับการที่จะต้องลากออกไป
พอครับกำลังพอครับใช้คลัตช์ BRC วิ่งออกตัวออกง่ายครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นมันจะไม่ไหม้พี่
ปกติคลัตช์เดิมหรือเป็นยี่ห้ออื่นมันจะมีกลิ่นไหม้ใช่ไหม
ครับไม่มีกลิ่นไหม้ครับ
แต่ถ้าเป็นตัวนี้คือจะไม่มีกลิ่นไหม้
ใช่ครับขึ้นเขาลงเนินดีพี่
อ๋อนะครับเพราะจริงๆแล้วอะสำหรับรถที่เป็นเครื่องแต่ง
ครับ
มันต้องทำอยู่แล้วแค่ปกติเปลี่ยนกล่องอย่างเดียวก็ต้องใส่คลัตช์อยู่แล้ว
ครับ ครับผม
นะครับแล้วตัวนี้ก็คือเป็นคลัตช์ตัวที่เขาใช้สำหรับแข่งขันปกติสำหรับใช้ในหลังถนนปกติเลยเดี๋ยวมาดู
ใช่ครับ ใช่ครับ
รอบข้างกันด้วยดีกว่า อันเนี้ยพี่ช่วงล่างเราก็ต้องทำใหม่ใช่ไหม
ช่วงล่างก็เซตใหม่ครับ
ครับ อันนี้เป็นเพลาลอยปะ
เพลาลอยครับ
ก็คือเสริมแหนบ
เสริมแหนบ
นะครับ เสริมเพลา
แม็กบรรทุกครับ
อ่าเป็นแม็กบรรทุกเลยนะครับ อย่างที่เห็นไปว่าตัวยางเนี่ยส่วนใหญ่รถบรรทุกก็จะใช้ยางตัวนี้อยู่แล้ว
ใช้ ผมใช้ เอ็กซ์ ซีดีครับครับผม
เอ็กซ์ ซีดี นี่แล้วก็อย่างอันเนี้ยพี่อย่างสมมติเอาแค่ในรถเราก่อนในรถเราเนี่ยน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
ในรถก็อยู่ประมาณเกือบสองตันพี่ตัวนี้
อันนี้คือสองตัน
ตันกว่าครับครับ
ที่รถเราต้องรับน้ำหนักก็คือสองตัน
ครับผม
นะครับแล้วข้างหลังเท่าไหร่
ข้างหลังน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดแปดตันแล้วพี่ข้างหลังรวมครับ
เจ็ดแปดตันเท่ากับตอนนี้รถทั้งหมดของเราเนี่ยต้องขนรวมๆแล้วประมาณสิบตัน
ครับเกือบสิบตันครับ
โอ้โหเกือบสิบตัน
ครับผม
นะครับแล้วอย่างนี้ในเรื่องของการ maintenance ปกติเราต้องดูแลรักษารถเรายังไงบ้าง
อย่างยางผมก็เปลี่ยนถ่ายเป็นกิโลครับ
ครับ อันนี้กี่กิโลเปลี่ยนที
เกือบสองหมื่นโลถ่าย
สองหมื่นโลก็คือเปลี่ยนเลย
ครับ ต้องเปลี่ยนเลยครับ
ดูไหมว่าดอกเหลือเท่าไหร่อะไรยังไง
ไม่ดูครับระยะการใช้ยางต้องดูที่กิโลเดียวครับ
ดูกิโลอย่างเดียว
ครับผม
คือดอกเหลือเท่าไหร่ไม่สนใจเกินสองหมื่นนี้ยังไงก็ต้องเปลี่ยน
ไม่สนครับ ต้องเปลี่ยนครับ
เพื่อความปลอดภัย
ใช่ครับ
อันนี้แสดงว่าไม่เคยแตกไม่เคยมีปัญหาระหว่างทาง
ไม่เคยครับ
นี่อันนี้คือเทคนิคของการดูแลรถคือไม่ต้องไปสนใจ
ครับ
สภาพเป็นยังไงระยะถึงก็เปลี่ยนเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วในส่วนของเครื่องยนต์พี่ดูแลยังไงบ้าง
เครื่องยนต์ผมก็อย่างน้ำมันเครื่องหมื่นโลผมถ่ายครับ
น้ำมันเครื่องหมื่นโลถ่ายที
ครับผม
ใช้น้ำมันเครื่องต้องเลือกไหมว่าเป็นเกรดไหนอะไรยังไง
ผมใช้คัตตอนครับตัวนี้
เป็นพวกสังเคราะห์ร้อย
สังเคราะห์ครับ
อ่าแต่หนึ่งหมื่นโลคือเปลี่ยนยังไงก็เปลี่ยนไม่เกินแน่นอน
เปลี่ยน ครับผมไม่เกินครับ
นะครับแล้วมีสิ่งที่ต้องเปลี่ยนอย่างอื่นไหมอย่างคลัตช์เนี่ยต้องเปลี่ยนยังไงบ้าง
คลัตช์ผมก็ใช้ปีละแผ่นพี่
ปกติถ้าเกิดว่าเป็นคลัตช์เดิมอย่างเงี้ยสภาพอย่างนี้ไหวไหมก่อน
มันไหวอยู่ครับแต่ก็จะอยู่ได้ไม่ถึงสองเดือนถ้าคลัตช์เดิม
สองเดือน <laughs> เรียกว่าไม่ไหวดีกว่า
ครับเพราะว่ารถเราแต่งมาแล้วครับมันเอาไม่อยู่ครับ
อ่า เนาะเพราะปกติแค่ใส่กล่องใส่อะไรเพิ่มเติมเนี่ยคลัตช์เดิมก็ไม่อยู่อยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
นะครับอันนี้หนึ่งปีเปลี่ยนทีสนใจไหมว่ามันหมดหรือไม่หมดอะไรยังไง
คลัตช์ เราถอดมาเช็คถ้าว่ามันเหลือนิดหน่อยเราก็ต้องเปลี่ยนพี่เผื่อมันเสียกลางทางอะไรเงี้ยมัน
เออมันไม่คุ้มกัน
มันไม่คุ้มครับ
ก็คืออันนี้เป็นคันแรกนะซึ่งเป็นสเต็ปเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้านะครับซึ่งเทอร์โบ
ครับมี
เอฟ ห้าสิบห้า เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าคลัตช์เนี่ยเป็นคลัตช์ทองแดงอยู่แล้วไปได้สบายๆ
ครับผม ครับ
อันนี้ไม่น่าห่วงแต่อีกหนึ่งคันมีคันข้างๆอันนี้เป็นรถของน้อง
ครับ อันนี้ของน้องชายครับ
นะครับอันนี้เห็นบอกว่าเป็นเครื่องเดิมเลย
อันนี้ เครื่องเดิมครับโฉมใหม่สองพันยี่สิบครับ
อ่าเป็นตัวสองพันยี่สิบ
ครับผม
นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นเครื่อง สามพัน เหมือนกันของพี่ก็
สามพันครับ
สามพัน
สามพันครับคันนี้ไม่ได้ทำอะไรเครื่องเดิมๆเลยครับแต่ว่ามีเปลี่ยนคลัตช์มาแล้วครับ
เปลี่ยนคลัตช์อย่างเดียว
ครับผม
อันนี้คือไฮไลท์เลยเพราะปกติเรารู้อยู่แล้วว่ารถแต่งรถซิ่งเนี่ยยังไงก็ต้องเปลี่ยนคลัตช์
ครับผม
ทีนี้รถเดิมเห็นบอกว่ากล่องพ่วงอะไรก็ไม่ได้ทำทีนี้ทำไมต้องเปลี่ยนคลัตช์ปกติคนก็ต้องรู้ว่าสมมุติถ้าใส่กล่องพ่วงเนี่ยแรงม้ามันเพิ่มขึ้น
ไม่ไม่ได้ทำคันนี้เดิมๆเลยครับ อ๋อ ใช่
คลัตช์เดิมเอาไม่อยู่แต่ทีเนี้ยทุกอย่างเดิมหมดเลยทำไมต้องเปลี่ยนคลัตช์
ครับ เดิมหมด คลัตช์เดิมมันเหมือนกับว่าการวิ่งใช้งานหนักจริงแล้วมันใช้ได้แต่อาจจะใช้ไม่ดีเท่าคลัตช์
ครับ
BRC อะพี่
อ่าคันนี้ก็ทุกน้ำหนักเท่ากัน
ครับ เท่ากันครับ
ประมาณ
ประมาณเกือบสิบตันครับ
สิบตัน สิบตันเท่ากัน
ครับ
ทีนี้ตะกี้คุยกับพี่เขาไปเหมือนกันว่าพอเวลาบางทีมันมีหล่มใช่ไหม
ครับผม
เพราะว่าทางที่เราไปส่งหรือไปรับฟางเนี่ย
ใช่
มันไม่ได้เรียบ
ใช่มันมีขึ้นเขาลงเนินพี่
อ่าทีนี้พอมีหล่มเนี่ยลักษณะของการใช้งานของตัวคลัตช์เดิมกับคลัตช์ตัวนี้มันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างครับคลัตช์เดิมบางทีเราติดลมติดอะไรมันจะไหม้ครับสองพันยี่สิบนี่ไหม้ง่ายด้วยครับพี่กลิ่นไหม้เลยเพราะว่า
ครับ อ๋อ
ลากจูงหนักเงี้ยถามว่าคลัตช์เดิมใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ผมต้องเปลี่ยนเป็น
อ่า
BRC เพื่อการบรรทุกนี่ครับ
เวลาดูแลรักษาเหมือนกันไหมว่าปีหนึ่งต้องเปลี่ยนคลัตช์
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเลย
ครับเพราะชุดทีมงานผมคือว่าต้องทำต้องทำเหมือนกันเพราะนี่รถของผมเอง
อ๋ออันนี้ก็รถพี่เหมือนกันแค่น้องขับ
ครับผม ครับ ครับ
นะครับแต่ก็อย่างที่ว่าไปว่าแค่คลัตช์เดิมหนึ่งแผ่นหนึ่งชุดเอาอยู่แล้ว
ครับ
เรื่องของความแรงเห็นบอกว่าตัวใหม่เขาแรงอยู่เหมือนกัน
แรงครับ
ใช่ไหม
ใช้ได้ครับสองพันยี่สิบ
อ่านะครับนี่เป็นไงโอ้โหคือแบบอลังการมาก
ครับผม
นะครับนี่แล้วก็อีกหนึ่งคันเป็นรีโว
ครับ
นะครับรีโวอันนี้ทำอะไรบ้างพี่
อันนี้รถเพื่อนคันนี้ก็มีเทอร์โบมีกล่องครับ
อ่าอันนี้เทอร์โบสเต็ปอะไรอ่ะอ่า
กับ remap ครับซี ซีสามพันครับ
นะครับแล้วคันนี้เห็นบอกว่าก็ต้องมีการเปลี่ยนคลัตช์เหมือนกัน
เปลี่ยนครับคันนี้ก็เปลี่ยน
นะครับเพราะว่าอันนี้ทำแล้ว
ทำแล้ว
ทีนี้รีโวกับอีซูซุแตกต่างกันยังไงบ้างในเรื่องของการใช้งานที่บรรทุกเยอะๆแบบนี้พี่
พูดถึงก็วิ่งใช้ได้พี่แต่ว่าถ้าให้เปรียบเทียบกับผมใช้อีซูผมว่าอีซูวิ่งดีกว่า
ฮะ อ่าอันนี้อันนี้แล้วแต่คนชอบ
ครับผมแล้วแต่คนชอบครับ
นะครับ อ่าแล้วอย่างรีโวเนี่ยปัญหาของเรื่องคลัตช์ปกติเขาจะมียังไงบ้างเพราะผมใช้โตโยต้าเหมือนกันนะแต่รู้เลยใส่กล่องปุ๊บคลัตช์ลื่นเลย
ครับ เวลาคลัตช์เดิมจะลื่นง่ายมากครับถ้าปรับแต่งแล้วจะลื่นง่ายมาก
ฮะ คือจริงๆถ้าปรับแต่งนิดหน่อยอ่ะมันก็ลื่นแล้วเพราะว่าเหมือนคลัตช์เดิมเนี่ยเขารองรับมาแค่แรงม้า
ครับผม
torque เดิมๆเท่านั้น
ใช่แล้วคลัตช์เดิมจะเอาไม่อยู่เลยพี่
อ๋อ
วีโวนี่เปลี่ยนคลัตช์บ่อยมากถ้าเป็นคลัตช์เดิมเนี่ยคันนี้เปลี่ยนเป็น BRC สิบหกก้อนหมดแล้วครับ
อ่าก็คือทั้งสามคันเนี่ยใช้คลัตช์ตัวเดียวกัน
ครับใช้คลัตช์ตัวเดียวกันเป็น BRC สิบหกก้อนหมดเลยครับ
อืมนะอันนี้ทำให้มองเห็นเลยได้ว่าตัวคลัตช์ BRC ทองแดงสิบหกก้อนเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นรถแต่งสเต็ปเทอร์โบ
ครับผม
เอฟ ห้า
ครับผม
รถเดิม
ครับ
รวมถึงอันนี้เทอร์โบ สามพันนะครับก็สามารถใช้ด้วยกันได้
ครับ ใช้ได้ boost ห้าสิบหกสิบรับได้
อ๋อสบายสบาย
สบายครับ
เออสมมุติถ้าใครที่แบบว่าจะต้องใช้งานหนัก
ครับ
ต้องบรรทุกหนักแบบนี้รวมถึงถ้าใครแต่งแรงจริงๆตัวนี้ก็ก็น่าสนใจ
ครับผม
นะครับนี่เดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่าอันนี้จะเป็นคอกที่ต่อไว้แต่ยังไม่ได้บรรทุก
ครับผม ยังไม่บรรทุกครับ
เราจะพามาดูว่าคอกหน้าตาเป็นยังไง อันนี้เขาเรียกอะไรนะเทรลเลอร์ใช่ไหมพี่
เทเลอร์ครับเทเลอร์บรรทุกฟางครับ
อันนี้คือสร้างเอง
สร้างเองครับ
อ๋อคือขึ้นขึ้นกันมาเองเลย
ครับผม
แล้วก็ทำข้างหลังเนี่ยเป็นอ่าสี่ล้อ
สี่ล้อเป็นหัวดุมเพลาลอยพี่
ใช่ไหมข้างละสองล้อก็คือตัวล้อก็คือจะเป็นเพลาลอยเหมือนกัน
ครับผม
นะอย่างนี้ก็คือเราเอายางปลดระวางจาก
จากตัวแม่มาใส่ตัวลูกครับ
มาใส่ตัวลูกได้เพราะว่ามันมันแบกน้ำหนักโดยที่มันเฉลี่ยกัน
ครับ ใช่ครับ
นะครับเออนี่แล้วตรงนี้คือตัวอะไรพี่
ตัวนี้ปีกครับเวลาเราเปิดมารับหัวฟางพี่
อ๋อที่มันจะออกมาแบบนู้นใช่ไหมอ๋อนี่ถึงเวลาก็เก็บได้
ครับผมครับผม ครับเก็บพับได้พี่
พอเวลาเปิดก็จะเปิดออกไปแบบนู้น
ครับผม
นี่โอ้โหสุดยอด ทีแรกอะผมเห็นฟางก้อนๆเนี่ย
ครับผม
เราไม่คิดเลยว่าเอาขึ้นมาใหญ่ๆอย่างนั้นอะแล้วมันจะหนักเป็นสิบตัน
ครับ
ทีแรกเราคิดว่ารวมๆแล้วเนี่ยสักห้าตันก็ได้เรานึกว่าฟางก้อนหนึ่งมันไม่หนัก
ครับก้อนหนึ่งก็ตกเฉลี่ยถ้าลองเฉลี่ยกันก็ไม่ขาดสิบแปดโลแน่นอนเนี่ย
ก้อนละสิบแปดโลเหรอโอ้โหทั้งหมดกี่ก้อน
ครับผม คันละห้าร้อยสิบก้อนครับวันนี้
ห้ ห้าร้อยสิบ ก้อน
ครับผม
ก้อนละ สิบแปด โลโอ้โหปกติเราวิ่งจากไหนไปไหน
ครับ เส้นอยุธยามั่งวิ่งชัยนาทมั่งครับ
ครับ อ๋อวิ่งชัยนาทมาสระบุรี
มามาสระบุรีครับ
อยุธยามาสระบุรีโหก็ไกลเอาเรื่อง
ครับผม ก็ไกลครับบางบางวิ่งบางทีก็อยู่ประมาณร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบโล
เออ
ครับผม
เนาะแต่สำคัญสำคัญเลยรถที่บรรทุกหนักจริงๆอย่างที่ว่าไปว่าเรื่องของการดูแล
ครับ
เรื่องของการ maintenance บำรุงรักษาไม่ว่าจะเป็นยางน้ำมันเครื่อง
ครับ น้ำมันเครื่อง
คลัตช์
คลัตช์
อ่าพวกนี้ต้องดูแลอย่างดีเลย
ต้องดูแลครับ
นะครับยางอย่างที่บอกไปของพี่เขา สองหมื่น โลเปลี่ยนเลย
ครับ
นะครับคลัตช์ก็หนึ่งปีเปลี่ยนเลย
หนึ่งปีเช็คครับ
นะครับน้ำมันเครื่อง หนึ่งหมื่นโล
หนึ่งหนึ่งหมื่นโลครับ
นะครับโอเคนี่จริงๆผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงอยากที่จะหาข้อมูลเอาไปทำรถบรรทุกหรือว่าการดูแลรถนะสำหรับใครอยากที่จะติดตามหรือว่าสอบถามพี่ในเรื่องของการดูแลรถหรือว่าในเรื่องของฟางเผื่อใครดูคลิปนี้แล้วแบบอยากจะขอซื้อฟางพี่เขาอะไรอย่างงี้
ครับผม ครับผม
สามารถติดตามได้ที่ไหนของพี่
ผมผมชื่อเฟสเอ็มฟางด่วนครับ
เอ็มฟางด่วน
ครับผม
ภาษาไทยเลย
ภาษาไทยเลยครับ
นะครับก็ติดต่อผ่านเฟซพี่เขาได้ต้องบอกเลยว่าพี่เขาก็จัดส่งแล้วก็มีเยอะนี่มีเห็นไหมตรงนี้มีเพียบเลยแล้วมีโกดังด้านหลังอีก
ครับ ครับผม
ข้างหลังนี่ประมาณเท่าไหร่
ข้างหลังนี่อยู่ประมาณเกือบสี่หมื่นก้อนพี่
ที่มีอยู่ สี่หมื่นก้อนทักมาเท่าไหร่มีพอมีพอก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับคลิปนี้เราพาเพื่อนๆมาชมรถที่แบบว่านานๆจะได้เจอที
ครับผม
ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่มากๆนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่สำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ